Techtvthailand สถานีของคนไอที
วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวที่ค่อนข้างไฮเทคสำหรับผู้คนในยุคนี้ครับ เป็นเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่ แต่รับรองว่าไม่ใช่แค่ชาร์จแบตเตอรี่สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตเหมือนกับที่เราชาร์จกันทั่วไปนะฮะ เพราะว่าเป็นเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่แบบไร้สายครับ ในยุคที่แต่ละคนนะฮะมีอุปกรณ์พกพากันหลาย ๆ เครื่อง บางทีเนี่ยก็ต้องเจออุปสรรคในการชาร์จไฟอยู่บ่อย ๆ ครับ แถมยังมีสายไฟลากระโยงระยางให้เกะกะเต็มไปหมด แต่ทราบไหมครับว่าทุกวันนี้เรามีวิธีการชาร์จแบตเตอรี่แบบไร้สายกันมาพักใหญ่ ๆ แล้วล่ะครับ อย่างเช่นสมาร์ทโฟนบางรุ่นเนี่ยเราสามารถวางชาร์จบนแผ่นกระดานที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ แค่วางไว้เฉยๆ ก็ชาร์จแบตเตอรี่ได้เลยครับ ซึ่งผมเชื่อนะครับว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วครับ แต่ว่าถ้าอยากจะรู้ว่ามันทำงานยังไงนะฮะ เดี๋ยวลองตามผมไปดูกันเลยครับ ส่วนใหญ่ในปัจจุบันนะครับ เทคโนโลยีการชาร์จไฟหรือว่าแบตเตอรี่แบบไร้สายนั้น อาศัยการสะท้อนและเหนี่ยวนำแม่เหล็ก หรือไม่ก็ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในลักษณะของไมโครเวฟหรือว่าเลเซอร์ ซึ่งความพยายามเหล่านี้นะครับมีมาตั้งแต่ปี หนึ่งแปดสองหก ครับ แล้วก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน ซึ่งคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในการพัฒนาด้านนี้ก็คือนิโคลา เทสลา ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจสำหรับนักวิทยาศาสตร์อีกหลายๆ คนก็ว่าได้ครับ ยิ่งในช่วง สามสี่ ปีหลังที่ผ่านมานะฮะ พัฒนาการด้านนี้เนี่ยก้าวไปค่อนข้างไกลครับ อย่างเช่น การสาธิตการส่งกระแสไฟฟ้าไปยังหลอดไฟแบบไร้สายของ Intel ผ่านขดลวดตัวส่งและขดลวดตัวรับ ซึ่งแม้ยังทำได้ในระยะที่ไม่ไกลมาก แต่ก็ดูหวือหวาและก็น่าตื่นเต้นทีเดียวครับ จำได้ว่าเมื่อ สามสี่ ปีก่อนนะฮะก็มีการสาธิตอะไรแบบนี้บนเวทีระดับโลกอย่าง เท็ด ครับ ซึ่งเป็นการส่งกระแสไฟฟ้าผ่านอากาศ เพื่อทำให้เราสามารถเปิดโทรทัศน์ได้นั่นเองครับ Witricity เป็นโปรเจกต์ของนักวิจัยจากมหาวิทยาลัย เอ็ม ไอ ที ในสหรัฐครับ เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด โดยได้จับเอาขดลวดทองแดงมาใช้ในการสะท้อนพลังงานไฟฟ้าไปยังตัวรับ ไอเดียที่ว่านี้นะครับได้รับความสนใจค่อนข้างมาก จึงมีการตั้งเป็นบริษัทขึ้นมา ถึงขนาดมีโตโยต้ามาช่วยลงทุนอีกแรงเลยทีเดียว ไฮไลท์ของค่าย Witricity นั้นอยู่ที่การสะท้อนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อจ่ายพลังงานให้แก่อุปกรณ์ปลายทาง ซึ่งถือว่ามีความหลากหลาย แล้วก็มีอิสระในการใช้งานค่อนข้างมากครับ ส่วนเรื่องความปลอดภัยต่อสุขภาพนั้นไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าได้ถูกควบคุมมาอย่างดี ไม่ให้เกินข้อกำหนดตามกฎของ เอฟ ซี ซี ในสหรัฐครับ ที่จริงก็ไม่ใช่ค่าย Witricity เท่านั้นนะครับ ค่ายอื่นๆเนี่ยก็ยังมีทั้ง Power by Proxy ซึ่งก็มีโซลูชันที่คล้ายๆกันครับ แต่อาศัยเทคโนโลยี Inductively Coupled Power Transfer หรือ ไอ พี ที Technology แทนนั่นเอง ซึ่งก็เป็นลักษณะของการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้า โดยมีอุปกรณ์หลักๆ อย่างตัวรับ ตัวส่งแบบ ทู ดี และแบบ ทรี ดี ซึ่งหากเป็นแบบ ทรี ดี นั้นก็สามารถกระจายพลังงานออกไปได้โดยรอบครับ เทคโนโลยีไร้สายที่เราเห็นกันบ่อยๆบนสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้เทคโนโลยีที่เรียกกันว่า Qi ครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะฮะก็เป็นเทคโนโลยีที่มีความใกล้เคียงกันกับ Power by Proxy นั่นเองครับ Qi เป็นมาตรฐานจากทาง Wireless Power Consortium ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีบริษัทกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ แห่งนำไปใช้ผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เทคโนโลยีที่ว่านี้นะครับ หลายคนเนี่ยอาจเคยเห็นจากอุปกรณ์หลายๆรุ่นครับ อย่างเช่น Duracell Power Mat ที่มีวางตลาดกันมาพักใหญ่แล้ว หรืออย่าง Samsung Galaxy เอส โฟร์ ก็ใช้เทคโนโลยีตามมาตรฐาน Qi ในการชาร์จแบตเตอรี่แบบไร้สายด้วยเช่นกันครับ แต่มาตรฐานที่ค่อนข้างจะมีความยืดหยุ่นมากกว่าน่าจะเป็น เอ โฟร์ ดับเบิลยู พี ที่มีพื้นฐานมาจากเทคโนโลยี ViPower ของค่าย Qualcomm ครับ ค่ายนี้นะฮะอาศัยการควบคุมสนามแม่เหล็กรอบด้าน และก็มีข้อแตกต่างจาก Qi ตรงที่ไม่จำเป็นต้องอาศัยการวางอุปกรณ์ที่เราต้องการชาร์จเอาไว้บนแผ่นชาร์จ ไม่ต้องมีการสัมผัสครับ แต่สามารถชาร์จกันได้แบบไร้สายในรัศมีระยะใกล้ๆรอบด้านได้เลยครับ จริงๆก็ต้องบอกนะครับว่าเทคโนโลยีของการชาร์จไฟฟ้าแบบไร้สายนั้น จนถึงทุกวันนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรแน่นอน ยังไม่มีอะไรตายตัวครับ แล้วก็ไม่มีมาตรฐานไหนนะฮะที่ได้ชื่อว่าเป็นมาตรฐานหลักที่จะนำมาใช้ได้ในอนาคต ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีดังกล่าวเนี่ยจะมีการพัฒนากันมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานก็ตามครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงแรกเริ่มนั่นเอง แต่รับประกันได้เลยนะฮะว่าถ้าเทคโนโลยีเหล่านี้มีความนิ่งเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มีความ stable เกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยจะทำให้ชีวิตของพวกเรานั้นเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงครับ
Techtvthailand สถานีของคนไอที